อุ้ย อย่าแกล้งพี่อย่าแกล้งพี่เอามาขอโอเคขอบคุณค่ะ นั่งกับพี่นั่งกับพี่ โอโอพี่โอโอพี่ลูบหัวลูบหัว โอโอลูบหัวเอาเอาเอา เอ้ยกอดกอดกอดอยากกอดพี่หนูอยากกอดพี่โอ้ยดูดิอยากกอดพี่ อยากกอดพี่ โอ้ย ลูกสาวนั่งลงลูกสาว เออลูกชายนั่งลงเออ แต่พี่เบาๆลูบหัวลูบหัวพี่ลูบหัวพี่ ลูบหัวพี่ ลูบหัวพี่แต่พี่เบาๆครับ ลูกสาวนั่งลง เออลูกชายนั่งลง นี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนี่น้องนั่งลงเมคินนั่งลง เมคินนั่งลง อุ้ยอย่าตีพี่ลูบหัวพี่ ลูบหัวพี่เบาๆเบาๆ เบาๆ